อยู่กับผมช่องนะมอสยโสธรนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่นะครับ สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สองนะครับ จังหวัดมุกดาหารนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ริมโขงนะครับ บรรยากาศก็โอเคมากเลยนะครับผม ครับ ริมสองฝั่งโขงนะครับ ตอนนี้เราก็จะมาชมบรรยากาศนะครับ ร้านค้าร้านขายนะครับว่า เขาจะให้พวกเรากินฟรีไหมโอ้ยไม่ใช่เขาเขาจะให้พวกเรา ถ่ายไหมแต่น่าจะให้ถ่ายแหละเพราะว่าเขาก็ไปถ่ายหลายช่องอยู่เหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศกันเลยนะครับผม ไป ตอนนี้บรรยากาศเป็นสีเอาเอา
แน่
อย่าเรียกเนี่ยนะตาสกปรกน่ะ
ตอนนี้ครับก็
ใส่ดีๆรองเท้าน่ะ
เป็นร้านกันครับ มีของเล่นขายครับผม มีของเล่นขาย
เดนมาบ๊ายบายป้าก่อน ไม่เห็นอยู่ไกล
ฉันรู้สึกอายคนมากนะตอนนี้
ไม่เป็นไรนะไม่ไม่ต้องอายนะเพื่อเพื่อร้อยเหรียญของเรานะ
กล้องยังสั่นนะวะ
อันนี้ก็เป็น
ไม่ได้
ร้านขายของเล่นนะครับผม ตอนนี้ครับก็
ยำครับยำ
ยำครับ ก็อยู่กันที่ ก็อยู่หวังเก่าเลย นะครับก็อากาศก็โอเคครับ ครับ อันนี้ก็เป็นของเล่นครับผม ก็เป็นของหวานครับบรรยากาศก็ดีแฮงครับ
หอม
อือหือ
หอมกุ้ง
แม่นครับ คือจังคนคือจังช่องคนกาฬสินธุ์มาถ่ายนี่อ้าย <laughs> สภาพ
ตามยุคตามสมัยตามเวลา
นี่ครับ
มีแต่พวกโบมวย
อันนี้ก็ โอ้ครับอันนี้ก็ชุดละสองร้อยครับ นี่ก็สองร้อยนะครับผม
สองพัน บุฟเฟ่ผัก
บุฟเฟ่ต์ผักกันกับเราปันครับผม
หืม
เดี๋ยวนี้คนก็ถือว่า
จิ้มน้ำจิ้ม
ขนาดขนาดฝนตกเด้อนี่ ขนาดฝนตกเราก็มาใหม่ๆก็ ถือว่าคนก็ถือว่าหลายอยู่ครับผม อันนี้ปลาเผาครับผม หันหันหันกล้องแบบคนกาฬสินธุ์หน่อยคนนายอัน <laughs> นี่ครับ ก็มีหลายราคาครับผม หมูกระทะร้อยเก้าสิบเก้าก็มี
เบิ่งบรรยากาศทาง
เบิ่งบรรยากาศทางพู้นนำครับ ไอ้มอดว่าเลาสิเอาเบ็ดมาใส่อยู่เลาว่า อืม
เอาเห็ดมาใส่
เอาเบ็ดมาใส่ครับ <laughs> บรรยากาศฝั่งทางพู้นก็ ดีคือกันครับผม ตอนนี้ก็
หาที่นั่งหรือเปล่าคะดูก่อนได้นะคะ
ยังครับ ยัง ยังไม่นั่งอีก
<laughs> น้องน้องอันนั้นไม่ใส่เฮ้ยไอ้หมด
ยังครับ ยัง ยังไม่นั่งอีกใช่ไหม
<laughs> น้องอันนั้นไม่ใส่วะ
ไผ โอ้
น้องที่ว่าก็ขายของให้เฮาไหม
ตอนนี้เขาใหญ่แล้วบ่
ก็ไม่ใส่วะ อีสัมภาษณ์จักบาทกันนะ
ตำอะไร
ร้านส้มตำครับผม
ตำป่าเหรอ
ตำ ตำปลาถักปากทางของหีบ นี่ก็เป็นซอยซอยจุครับผม ซอยจุ
สองแถมหนึ่ง ชุดละร้อย
อะจุดละสองร้อยก็ว่าในกูว่า
เอาเหรอ เว้าผิด
เดี๋ยวดราม่าเดี๋ยวดราม่าเดี๋ยวดราม่า <laughs>
บุฟเฟต์ผักบ่
บุฟบุฟเฟ่เฟ่ผัก
กินเบิดสวนก็ได้
บุฟเฟ่ว่าหันร้อยร้อยเก้าเก้า
โฟล์กซอง
อืม อันนี้ก็เป็น อันนี้เราก็ย่างมาสุดอ่า อันนี้แหละครับผมมาสุดก็สิ มืดๆจักหน่อยครับแต่ว่าก็ยังมีต่อครับทางพู้น
มีหม้องกินวะ
ก็ยังมีต่อก็มีร้านประมาณสองสามร้านนี่แหละครับ อยู่อันนี้ก็สิย่างไปสุดบ่เดี๋ยวก็สิ พาย่างไปจักหน่อยก็ได้ครับผม เพราะว่าก็สิย่างไปกินเนื้อย่างคือกันครับ เดี๋ยวขอเดี๋ยวพับคลิปแป๊บหนึ่งครับผม
กำลัง
ฮะ
นักดนตรีกำลัง check sound อะ
กำลังปกติกำลังเช็คซาวด์ครับผมเดี๋ยว เดี๋ยวไปเบิ่งอีกหม้องโซนหนึ่งครับ ตอนนี้ก็สุดนะครับผมสุดทางย่างแล้วก็สิมีแต่ส่ำนี้แหละครับ ก็สิเป็นร้าน น้ำปงน้ำปั่นร้าน ไอ้หมาลงหมาล่านะครับผม ตอนนี้ก็ย่างมาสุดแล้วครับเดี๋ยว เดี๋ยวก็สิพาหาร้านนั่งกินก่อนครับผม โอเคครับ